ยังเป็นสถานการณ์ที่คนไทยทั้งประเทศเนี่ยนะครับต้องลุ้นอย่างระทึกจากนี้ไปอีก 14 วันนะครับว่าประเทศไทยของเราจะได้รับผลกระทบและก็มีคนติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศจากกรณีที่ปล่อยให้ทหารจากอียิปต์เนี่ยเข้ามาในประเทศแล้วก็ไม่กักตัวรวมไปถึงคณะทูตจากซูดานที่ไปพักอยู่ในคอนโดที่สุขุมวิทนะครับ ผมสรุป2เรื่องแบบนี้เอาเรื่องแรกก่อนผมอยากฉายภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นก่อนจะไปดูมติ ของที่ประชุมศบคในวันนี้คุณผู้ชมดูภาพครับวันนี้เราส่งทีมข่าวเนี่ย ลงไปในพื้นที่เราเห็น 3-4 เรื่องที่เกิดขึ้น ภาพที่1ก่อนเป็นภาพที่ ในจังหวัดระยองห้างสรรพสินค้า ทั้งแหลมทอง แล้วก็เซ็นทรัลณขณะนี้ต้องใช้คำว่าโอ้โหคุณผู้ชมครับเงียบเหงา การทำมาหากินนั้นเดือดร้อนอย่างหนักรวมไปถึงการ ออกมาใช้ชีวิตตามปกติของชาวระยองก็เงียบเหงาอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นแต่ที่เห็นกันเยอะๆเนี่ยนะฮะก็คือมีการประกาศให้ชาวจังหวัดระยองถ้าใครสงสัยหรือกลัวว่าจะติดโควิด -19 สามารถมาตรวจหาเชื้อโควิด -19 ได้ฟรีมีการจัดรถพระราชทานเนี่ยไปอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน คุณผู้ชมดูเอาครับปั่นป่วนเหลือเกินครับจากภาพที่เห็นทีมงานพยายามเก็บภาพบรรยากาศ ให้คนที่ไม่ได้อยู่ในจังหวัดระยองได้เห็นว่าตอนนี้พี่น้องที่ระยองนั้นน่าสงสารมากๆหลายคนบอกว่าช่วงปลายเดือนนี้ที่มีวันหยุดยาวติดต่อกัน4วันเนี่ยนะครับกะว่าจะเป็นช่วงการท่องเที่ยวสามารถทำมาหากินลืมตาอ้าปากได้ก็กลัวเหลือเกินว่า จะไม่มีคนมาเที่ยว คุณผู้ชมดูภาพเหล่านี้ ทีนี้สถานการณ์ที่ระยองเนี่ยนะครับพอยต์สำคัญเนี่ยมันอยู่2จุดคุณผู้ชมครับ เพราะว่าทหารอียิปต์เนี่ยเขาไปเที่ยวเนี่ย2ห้าง ก็คือแหลมทองกับเซ็นทรัล เขาไปทั้ง2ห้างนะครับแต่แบ่งกันออกเป็น2กลุ่มนะ ไปเที่ยวเนี่ยในช่วงเวลา 11 โมงถึง 14 นาฬิกาหรือว่าบ่าย 2 โมงแหลมทองจากการตรวจสอบแอปพลิเคชันไทยชนะเนี่ยนะครับมีคนที่ไปอยู่ในเวลาเดียวกันกับทหารอียิปต์เนี่ย394 คน ที่เซ็นทรัลระยองอีก 1,488 คน และอีกประมาณ 7 คนซึ่งยังตรวจสอบโทรศัพท์ไม่ได้แต่ก็จะพยายามติดต่อมาให้ได้มากที่สุด เพราะนั้นเนี่ยมีคนที่เสี่ยงนะที่จะติดโควิดเนี่ยจากห้าง2ส่วนเนี่ยนะครับ 1,488 บวกกับ 394 และบวกอีก 7และถ้าใครสงสัยเนี่ยนะครับก็สามารถไปขอรับการตรวจสอบได้พูดง่ายๆก็มีระดับน่าจะยังไม่มีก็ 2-3 พันคนนะครับ ทั้งที่อยู่ในแอปพลิเคชันชัยชนะและหลายคนที่เขาก็ต้องรู้สึกกลัว เขาก็ต้องรู้สึกกลัวถ้าเขาทำงานอยู่ในห้างสรรพสินค้าหรือโรงแรมที่พักตอนนี้ก็มีการกักตัวแม่บ้าน แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ไปให้บริการ ทหาร รวมไปถึงคนขับรถแท็กซี่นะครับ ที่ทหารกลุ่มนี้เรียก มีแน่ๆครับ 2-3 พันคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง โอ้โหคุณผู้ชมครับต้องมาลุ้นกันอีกนะ14วันว่าหลังจากที่ไปตรวจโควิดเสร็จแล้วเนี่ย พวกเขาจะมีเชื้อหรือเปล่า หายใจไม่ทั่วท้องแน่นอนครับ หายใจไม่ทั่วท้องแน่นอน14วันต่อจากนี้นี่แค่สถานการณ์ของ ทหารอียิปต์นะฮะ ยังไม่นับรวมถึง ครอบครัวคณะทูตซูดานที่ไปพักอยู่ในคอนโดมิเนียม ก็ต้องไปตรวจสอบคนในคอนโดมิเนียมเพราะพบว่ามีการใช้ลิฟต์ แต่ทางคอนโดเนี่ยอ้างนะครับหรือว่ายืนยันว่าไม่ได้มีการไปใช้ล็อบบี้ส่วนกลาง ไม่ได้ไปใช้ตรงนั้นแต่ลิฟต์เนี่ยแหละระหว่างการเดินเนี่ยแหละ ระหว่างการขึ้นลิฟต์เนี่ยแหละ จะต้องไปตรวจสอบอีกกี่คน งานนี้หลายพันคนแน่นอนครับหายใจไม่ทั่วท้อง และที่สำคัญหลายพันคนที่ว่านี้ ก็ต้องกักตัว ซึ่งก็จะกระทบกับการใช้ชีวิตเห็นหรือยังครับว่า แค่การหละหลวม การให้สิทธิพิเศษ VIP เหล่านี้เนี่ยมันสร้างปัญหาให้กับประเทศขนาดไหน หมอทวีสินแถลงในวันนี้บอกว่า ทุกคนต้องรับผิดชอบ ทุกคนมีส่วนต้องรับผิดชอบนะครับมีมติที่ประชุมใหญ่ของศบคเพื่อแก้ไขปัญหานี้ในอนาคตเนี่ยออกมา3ข้อนะครับวันนี้ก็คือ 1. การให้ทูตไปพำนักในสถานทูตมีความเสี่ยงทำให้เคสที่มาจากซูดานเกิดขึ้นก็จะมีการทบทวนให้นักการทูตที่จะเข้ามาต้องเข้าสถานที่กักกันของรัฐเป็นเวลา14วันไม่มี self quarantine อีกแล้วนะฮะหลังจากนี้นักการทูตทั้งหลาย จะต้องเข้าสู่สถานการกักกันตัวหรือที่เรียกว่า state quarantine เนี่ย14วันเหมือนชาวบ้านคนอื่น ข้อ2ก็คือกระทรวงการต่างประเทศให้ยกเลิกการบินเข้าของกองทัพอากาศอียิปต์จำนวน8เที่ยวบิน ซึ่งก่อนหน้านี้เคยอนุมัติไปก่อนแล้วแต่ให้ชะลอออกไปทั้งหมด เข็ดแล้วครับกับอียิปต์ว่ากันตามตรงเข็ดจริงๆกับอียิปต์ ที่บอกว่าเหลืออีก8 flight ที่จะบินเข้ามาเนี่ยโหนี่โชคดีนะครับที่เป็นข่าวก่อนโชคดีนะครับที่หมอหรือว่าบุคลากรทางการแพทย์ไปตรวจเจอไม่งั้นเนี่ยเข้ามาอีก8เที่ยวบินนะแล้วถ้ามีนิสัยแบบนี้มีพฤติกรรมแบบนี้โอ้โหไม่ต่างอะไรกับการลักลอบนำเอาเชื้อเข้ามาแพร่ในประเทศเลยนะฮะยกเลิกไปก่อนเลยนะฮะอียิปต์เนี่ย3สำหรับกลุ่มผู้ได้รับการยกเว้นก่อนหน้าและอนุญาตให้เข้ามาในราชอาณาจักรไทย ได้แก่กลุ่มทูตกลุ่มนักธุรกิจที่จะเดินทางมาในระยะสั้นก็ให้ชะลอออกไปก่อน เพื่อทางศบคจะได้ทบทวนมาตรการทั้งหมดเพื่อให้เกิดความปลอดภัยมี3ข้อข้อ3ก็คือพวกนักธุรกิจที่ต้องการเข้ามาทำงานในระยะสั้นๆมีความหมายมีความจำเป็นต่อการลงทุนต่อปากท้องต่อเศรษฐกิจก็ต้องกลับไปทบทวนอีกรอบหนึ่งไม่มีมาตรการพิเศษไม่มี VIP ให้ละแล้วเดี๋ยวถ้าคิดออกเนี่ยก็จะแจ้งมาตรการกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่เป็นการแก้ไขปัญหาโดยสรุปเอาบทเรียนจากปัจจุบัน ส่วนอีกประเด็นหนึ่งหมอทวีสินยืนยันนะครับที่หลายคนกังวลว่าทหารอียิปต์จะไปเที่ยวกลางคืนไปใช้บริการอย่างว่าเนี่ยหรือเปล่าเนี่ยนะฮะหมอทวีสินยืนยันนะว่าไม่มีนะ ไม่มี ขอให้มีจริงๆนะถ้าไม่มีก็เบาใจไปได้ ในระดับหนึ่งนะฮะเพราะนั้นเนี่ยนี่ก็คือภาพรวมซึ่งความหมายคืออะไร 1เราต้องมาลุ้นกันอีก14วันหลังจากนี้ คนเป็น 1,000 2,000 คนเนี่ยนะครับ ที่ไปปรากฏอยู่ในแอปพลิเคชันไทยชนะ หรือใครก็ตามแต่ที่รู้สึกว่าตัวเองอาจจะ ไปเกี่ยวข้องกับสถานที่สุ่มเสี่ยงเหล่านั้นเนี่ยก็ไปตรวจแล้วเราจะลุ้นกันอีก14วัน ถ้า14วันไม่มีรอดตัวไป แต่ถ้า14วันมันมีเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมครับนั่นหมายความว่า14วันต่อจากนี้ หายใจไม่ทั่วท้องอย่างแน่นอนนะครับ อย่าลืมนะครับติดตามผม1ยุคลวิเศษสัง Easy ยุคลข่าวประชาชนข่าวตรงชัดเจนจริงใจตรงไปตรงมาติดตามผมทั้งแฟนเพจ Easy ยุคล YouTube Easy ยุคลอย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนเอาไว้ผมจะมาอ่านข่าวมานำเสนอข่าวเชิงลึกดุดันและตรวจสอบเพื่อรักษาผลประโยชน์ให้คุณผู้ชมและชาวบ้านอย่างถึงที่สุดอย่าลืมติดตามนะครับนอกจากนั้น YouTube Facebook แล้วผมยังมี Instagram ขึ้นบนหน้าจอ TikTok ผมก็มีคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้อย่าลืมครับยุคลข่าวประชาชนนะครับ